เครื่องบิน A สามสิบเจ็ด Dragonfly เป็นเครื่องบินโจมตีภาคพื้นดินขนาดเบาที่ได้รับการพัฒนามาจากเครื่องบินฝึก T สามสิบเจ็ด เพื่อให้สามารถรองรับภารกิจในสนามรบได้อย่างมีประสิทธิภาพ จุดเด่นของเครื่องรุ่นนี้คือขนาดที่กระทัดรัด การควบคุมที่ง่ายและความสามารถในการขึ้นลงในระยะสั้น ทำให้เหมาะสำหรับภารกิจสนับสนุนทางอากาศอย่างใกล้ชิด A สามสิบเจ็ด ถูกใช้งานครั้งแรกในช่วงสงครามเวียดนาม และได้รับการพิสูจน์แล้วว่าสามารถทนทานต่อสภาพการรบที่รุนแรง มีสมรรถนะที่ไว้วางใจได้ และมีอัตราการปฏิบัติภารกิจสำเร็จสูง ด้วยความเร็วปานกลางแต่มีความคล่องตัวสูง นักบินสามารถเลี้ยวหลบหลีกได้อย่างดีในภารกิจโจมตีเป้าหมายที่อยู่ใกล้หน่วยภาคพื้นดิน ซึ่งถือเป็นบทบาทสำคัญในสงครามยุคก่อนการใช้เทคโนโลยีทันสมัยอย่างแพร่หลาย A สามสิบเจ็ด Dragonfly มาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตคู่ที่ให้แรงขับเพียงพอในการรองรับอาวุธหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นจรวดไม่ไกลระเบิดธรรมดาระเบิดลูกปรายหรือแม้กระทั่งจรวดนำวิถีในบางรุ่น โครงสร้างแข็งแรงสามารถทนต่อแรงจีหลายระดับนักบินสามารถปฏิบัติภารกิจในระดับความสูงต่ำได้อย่างมีเสถียรภาพคอกพิทถูกออกแบบให้มีทัศนวิสัยกว้างทำให้มองเห็นสนามรบด้านล่างได้อย่างชัดเจน ถือเป็นข้อได้เปรียบด้านการโจมตีภาคพื้นดิน เครื่องบินนี้ยังใช้เวลาเตรียมการบินไม่มาก ช่างเครื่องสามารถเติมน้ำมันและติดอาวุธได้อย่างรวดเร็ว จึงเหมาะกับสถานการณ์ฉุกเฉินในสนามรบ สำหรับประเทศไทยกองทัพอากาศไทยได้นำ A สามสิบเจ็ด มาใช้งานเป็นเวลาหลายสิบปีทำหน้าที่ในภารกิจโจมตีทางยุทธวิธี การลาดตระเวนและบางครั้งใช้ฝึกซ้อมนักบินในระดับสูง เครื่องบินรุ่นนี้มักถูกเห็นในการฝึกยิงเป้าหมายภาคพื้นดิน การจำลองสถานการณ์สนับสนุนทหารภาคพื้น และยังมีบทบาทในการรักษาความมั่นคงภายในประเทศในบางช่วงเวลา ถึงแม้จะเป็นเครื่องบินรุ่นเก่าเมื่อเทียบกับอากาศยานสมัยใหม่ แต่ A สามสิบเจ็ด ยังคงเป็นที่ชื่นชอบในวงการทหารอากาศเนื่องจากค่าดูแลรักษาที่ต่ำ ความง่ายในการฝึกและความทนทานเมื่อเกิดภารกิจเร่งด่วน A สามสิบเจ็ด สามารถจัดเตรียมขึ้นบินได้อย่างรวดเร็ว ทำให้มีความพร้อมทางยุทธวิธีอยู่เสมอ หนึ่งในจุดแข็งของ A สามสิบเจ็ด คือระบบควบคุมที่เรียบง่ายทำให้ลดภาระต่อมนุษย์ซึ่งต่างจากเครื่องบินโจมตีรุ่นใหม่ที่ซับซ้อน การที่นักบินสามารถจดจ่อกับเป้าหมายมากกว่าระบบคอมพิวเตอร์ทำให้ A สามสิบเจ็ด มีโอกาสทำผลงานได้ดีโดยเฉพาะในภารกิจที่ต้องการความแม่นยำในระดับสายตาและประสบการณ์ เครื่องบินชนิดนี้ยังสามารถบินด้วยความเร็วต่ำเพื่อสังเกตการเป้าหมายภาคพื้นดินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญในการโจมตีใกล้พิกัดที่มีทหารมิตรอยู่ในระยะประชิด แม้เทคโนโลยีของ A สามสิบเจ็ด อาจล้าหลังเมื่อเทียบกับเครื่องบินไอพ่นยุคใหม่ เช่น เอฟ สิบหก หรือ แจส สามสิบเก้า กริเพนที่ติดเรดาร์ขั้นสูงและระบบอาวุธนำวิถี แม่นยำสูงแต่ A สามสิบเจ็ด ยังคงได้รับการยอมรับในบทบาทของเครื่องบินโจมตีราคาประหยัด เหมาะสำหรับปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ที่ไม่ต้องการใช้อาวุธราคาแพงหรือระบบนำวิถีขั้นสูง การบำรุงรักษาไม่ซับซ้อนชิ้นส่วนสามารถเปลี่ยนได้ง่าย แม้ในสนามบินภาคสนามนักบินหลายรายกล่าวว่า A สามสิบเจ็ด เป็นเครื่องบินที่เข้าใจง่าย และสามารถรู้พฤติกรรมเครื่องได้อย่างรวดเร็ว ทำให้ลดความผิดพลาดในภารกิจจริง ในยุคที่เครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่มีต้นทุนสูงขึ้น A สามสิบเจ็ด ยังคงมีบทบาทในบางประเทศที่ต้องการกำลังทางอากาศในงบประมาณจำกัด แม้กองทัพอากาศไทยจะมีแผนทยอยปลดประจำการเครื่องรุ่นนี้ แต่คุณค่าด้านประวัติศาสตร์และการฝึกยังคงอยู่ในความทรงจำของนักบินหลายรุ่น A สามสิบเจ็ด เคยเป็นเครื่องบินหลักในการฝึกนักบินโจมตีของไทย และยังถูกใช้ในการซ้อมรบหลายครั้งกับประเทศพันธมิตร เพื่อแสดงศักยภาพด้านการบินโจมตีของไทย ความเรียบง่ายแต่ทรงพลังทำให้ A สามสิบเจ็ด กลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ถูกยกย่องว่าเก่าแต่เก๋า แม้การพัฒนาอากาศยานจะก้าวไกลไปถึงยุคของเครื่องบินล่องหน ระบบอาวุธนำวิถีและการรบแบบอิเล็กทรอนิกส์ A สามสิบเจ็ด Dragonfly ก็ยังคงอยู่ในประวัติศาสตร์การทหารในฐานะเครื่องบินโจมตีที่สร้างชื่อเสียงในหลายสนามรบ นักบินที่เคยใช้งานต่างกล่าวถึงความเชื่อมั่นในระบบอากาศยานและความสามารถในการกลับฐานแม้ได้รับความเสียหายจากการรบ เครื่องบินรุ่นนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าขนาดไม่ได้เป็นตัวกำหนดพลังการออกแบบที่เหมาะสมและการใช้งานที่ชาญฉลาดสามารถสร้างผลกระทบมหาศาลในสนามรบ สุดท้าย A สามสิบเจ็ด Dragonfly ไม่เพียงเป็นเครื่องบินแห่งยุคอดีต แต่ยังเป็นครูที่สอนนักบินให้รู้จักความเด็ดเดี่ยว ความแม่นยำและความเรียบง่ายที่ทรงพลัง มรดกทางอากาศยานที่เครื่องรุ่นนี้ทิ้งไว้จะยังคงถูกกล่าวถึง และเป็นแรงบันดาลใจให้การออกแบบเครื่องบินโจมตีขนาดเบารุ่นใหม่ ที่ยังคงยึดหลักของความคล่องตัว ความทนทาน และความพร้อมสำหรับภารกิจเหนือเส้นขอบฟ้าเสมอ